ขณะเดียวกันเรื่องของประเด็นที่มีการหารือในหลายเวทีนะคะ ทั้ง G20 ทั้ง APEC ก็คือเรื่องของการฟื้นฟูเศรษฐกิจหลังโควิด -19 หลายประเทศเนี่ยตอนนี้มีการฟื้นฟูด้วยการกระตุ้นการท่องเที่ยวนะคะแล้วก็เทรนด์โลกเนี่ยพูดถึงเรื่องของความยั่งยืนด้วย ดังนั้นอันนี้เป็นโจทย์ใหญ่เลยที่ผู้ประกอบการการท่องเที่ยวของบ้านเรา ก็ต้องปรับตัวและให้ความสำคัญด้วยนะคะ ไปติดตามจากรายงานพิเศษค่ะ
งาน World Travel Market 2022 นะคะซึ่งเป็นงานส่งเสริมการตลาดและการขายสินค้าและบริการทางด้านการท่องเที่ยวค่ะซึ่งปีนี้จัดขึ้นที่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษนะคะโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะก็ได้ใช้เวทีนี้ในการประกาศความพร้อมที่จะเปิดบ้านต้อนรับนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกให้เดินทางมาท่องเที่ยวที่ประเทศไทยนะคะโดยชูแนวคิดการท่องเที่ยวอย่างมีความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมซึ่งกำลังเป็นเทรนด์ที่ทั่วโลกให้ความสำคัญค่ะ
เครื่องจักสานและการแสดงโนราที่สะท้อนถึงศิลปวัฒนธรรมอันงดงามและวิถีชุมชนของไทย ประกอบกับการตกแต่งคูหาท่องเที่ยวของไทยด้วยแสงไฟสีอุ่นสื่อให้เห็นถึงความอบอุ่นทั้งสภาพอากาศและความมีมิตรไมตรีของผู้คน รวมถึงของที่ระลึกที่ทำจากขยะในทะเล สื่อถึงการให้ความสำคัญต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม เหล่านี้เป็นแนวคิดสำคัญที่ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนำเสนอภายในงานนี้นอกจากจะให้ชาวโลกได้เห็นถึงความพร้อมในการต้อนรับนักท่องเที่ยวคุณภาพจากทั่วโลกแล้ว สินค้าและบริการที่นำมาโปรโมทในงานนี้ยังแสดงถึงเจตนารมณ์ที่ชัดเจนต่อการสร้างความยั่งยืนทางด้านการท่องเที่ยว เช่น 20 เส้นทางท่องเที่ยว low carbon และสินค้าจากกระบวนการ upcycling ซึ่งเป็นสิ่งที่ทั่วโลกให้ความสำคัญอยู่ในขณะนี้
เรามีรายงานการศึกษาที่ทำให้เห็นว่าการท่องเที่ยวครั้งใหม่ของคนทั้งโลกหลังโควิดนั้นจะให้ความสำคัญในเรื่องของการสร้างสมดุลในมิติเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อม ซึ่งเราก็นโยบายรัฐบาลว่าจะเรื่องของ BCG เข้ามานะครับรวมทั้ง commitment ที่รัฐบาลไทยนั้นไปรับปากกับทาง COP26 ไว้ในเรื่องของการ low carbon ซึ่งเราก็พยายามจะใช้แนวทางนั้นนะครับเป็น guideline ในการจะพัฒนาการท่องเที่ยวโดยเฉพาะอย่างยิ่งการดูแลด้าน supply side นะครับเพราะเชื่อว่าด้าน demand side เนี่ยมีมหาศาลแต่ทำยังไงที่จะทำให้ demand supply ได้เจอกันและเป็นไปในทิศทางที่ประเทศไทยต้องการครับ
อติรัตน์ ด่านภัทรวรวัฒน์กรรมการผู้จัดการบริษัทสุราษฎร์อินเตอร์ทัวร์จำกัด หรือที่รู้จักกันในชื่อของแพ500 ไร่ หนึ่งในผู้ประกอบการที่ผ่านการคัดเลือกจากททท.ให้เข้าร่วมงาน WTM ในครั้งนี้ เปิดเผยว่า ปัจจุบันเอเจนซี่ทางด้านการท่องเที่ยวในต่างประเทศ ให้ความสำคัญเรื่องการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนเป็นอย่างมาก โดยมีการสอบถามถึงกิจกรรมและสิ่งที่ผู้ประกอบการท่องเที่ยวได้ทำเพื่อตอบโจทย์ความยั่งยืนกันมากขึ้นทำให้เชื่อว่าในอนาคตอันใกล้ไม่เกิน 5 ปี เรื่องนี้จะกลายเป็นมาตรฐานที่ผู้ประกอบการท่องเที่ยวต้องมี เสมือนกับเครื่องหมายรับรองมาตรฐานสากลอย่าง ISO
แต่ก่อนเนี่ยเขาถามถึงแค่ว่าอยู่ที่ไหนมีอะไรบ้างสวยอย่างไรราคาเท่าไหร่ วันนี้เขาถามเลยว่ารูปแบบการทำงานของคุณเนี่ยชุมชนมีส่วนร่วมอย่างไรบ้าง แล้วถามถึงเรื่องของสิ่งแวดล้อม แม้กระทั่งมีการแนะนำในเรื่องของ Travel Life ต่างๆ ซึ่งเป็นเทรนด์ใหม่ที่เป็นหนึ่งในตัวการันตีในเรื่องของ Sustainable แน่นอนลูกค้ายุโรปเนี่ยเขาให้ความสนใจสิ่งนี้ แล้วเราเป็นผู้ให้บริการ ถ้าหากว่าเราเนี่ยให้ความสำคัญด้วย อย่างแรกแน่นอนในทางธุรกิจเราก็จะเป็นที่สนใจของลูกค้า โดยเฉพาะลูกค้าคุณภาพ เพราะว่าวันนี้แม้กระทั่งในด้านหลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคาร์บอนเครดิตหรือเรื่องด้านอื่น ๆ เนี่ยทุกคนให้ความสำคัญกับเรื่อง sustain นะครับ ดังนั้นเนี่ยการท่องเที่ยวก็เป็นส่วนหนึ่ง ที่ผมคิดว่าวันนี้เราไม่อยู่คนเดียวแล้ว ถ้าเราจะไป global แน่นอนว่า sustainable น่าจะเป็น key ที่ทำให้เราพูดคุยกันรู้เรื่องดีที่สุดแล้วครับ
การท่องเที่ยวบนความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม ไม่เพียงจะเป็นการสร้างความยั่งยืนทางด้านการท่องเที่ยวเท่านั้น แต่ยังเป็นเครื่องมือคัดกรองนักท่องเที่ยวคุณภาพ เพิ่มมูลค่าการท่องเที่ยวให้ตอบโจทย์ทั้งด้านรายได้ของผู้ประกอบการ ความยั่งยืนของชุมชน และทรัพยากรธรรมชาติ ให้พร้อมที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวอยู่เสมอ ธนพลหนูนวลถ่ายภาพ ชมพนุชภัทรกจี รายงานจากงาน WTM 2022 กรุงลอนดอน ประเทศอังกฤษ